มาจาก ปิดปากอีกแล้ว เมื่อยน้ำเด้ เมื่อใดสิมาจักเทือ แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ยังไงก็ต้องปิด กันดีกว่าแก้ แก้ไม่ได้หรอก กับการทำงาน มันหน้าร้อนเด้เท็กซัสน่ะ หน้าร้อน ติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อย รอแล้วเด้อจ้าแต่เช้าเลย มาแล้วหาปากกา หาปากกา มาละ วันนี้วันที่16พิซซ่าขายดีมากพี่เพื่อนๆยาวเหยียดเลย คิวทั้ง to go ทั้ง to go ทั้งออนไลน์ เพียบ มา อ่านนะเนี่ย มันทำงานง่ายงานฝรั่ง ทำกับฝรั่งทำง่ายมากจริงๆ เพราะว่าฝรั่ง เขาเวลาเรา ทำผิด ทำอะไรเขาก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาทำไม่เป็นเนี่ยเด็กๆแต่เขาจะรู้ว่า ถ้าเรานั่งอยู่เงี้ย มันไม่ใช่แล้ว เขาไม่เคยทำงานหนักแบบพวกเรานะ ฝรั่ง เอาน้ำออกก่อน เอาถุงมือใส่ ต้องใส่ถุงมือ เกือบ2 ชั่วโมงได้800 เหรียญนะคิดดูแล้วกัน แต่เขาลงทุนเยอะ คนก็เยอะ เบียร์ไวน์ก็เยอะที่เนี่ย คือแบบเขา คิดว่าเขาลงทุนแล้วเขาตั้งตัวเลยอ่ะ เปิดหลายสาขาเลย 4-5 สาขาแล้วเนี่ยที่รู้นะ แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจใครว่าใครจะทำงานอะไรยังไงด้วยนะพูดถึง เขาก็ไม่สนใจ คือที่เนี่ยเขาจะจับตัวเลยว่าใครทำอะไรไม่ต้อง ก็มีการฟ้องอยู่เหมือนกันนะมีการฟ้องไหมมีค่ะ มีการฟ้องแต่เขาต้องดู จากหลายๆคน แต่ส่วนมากเขาจะไม่เอานักเรียนออกหรอกนอกจากว่าคนนั้นมันขี้เกียจมากๆอะไรอย่างเงี้ย มานั่งคุยแล้วก็ ให้ออกไป มีเหมือนกันฟ้องเอ่ยนินทาเอ่ยที่ไหนก็มีถ้าเป็นคนน่ะมีหมด แต่ว่าเขา ไม่มาบูลลี่กันไม่มาบูลลี่ค่ะที่เนี่ยถามว่ามีไม่มีแต่ ไม่ส่วนมากจะเป็นการล้อเล่นกันมากกว่า เพราะมีกฎหมายค่ะมันบูลลี่เขาไม่ได้เลยที่เนี่ยขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เป็นว่าเล่นนะ เขามีกฎหมายป้องกันตัวเขาที่เนี่ย เอาเปรียบกันไหมก็มี <laughs> เอาเปรียบกันไหมก็มี มีทุกที่ แต่เขาไม่ได้มาพูดซ้ำซากนะ ไม่พูดทำงานของใครของมันเด้ เออมันมีระบบของมันน่ะ จะทำงานดีไม่ดีมันก็มีระบบของมันจัดการกันไป ถ้ามันแบบทำเยอะเกินโอเวอร์เกินมันทนไม่ได้มันก็ไปฟ้อง ตำแหน่งคนที่รับฟ้องก็คือตำแหน่ง manager manager ก็ ลดชั่วโมงไป ไม่มีการคุยไม่มีการจาอะไรทั้งสิ้นถ้ามีการคุยกันจา อันนั้นน่ะหนักมากเลยนะจริงๆถ้ามีการคุยนะหนักมากถ้าไม่มีการคุยกันจาก็คือว่า มันสมควรที่จะเป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย มีการคุยกันจาก็หมายถึงว่าคนที่ไล่ออกมันจะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคุย ต้องมีเหตุมีผลจริงๆนะฝรั่งอ่ะ ก็สวัสดีค่ะ คนที่มาติดตามสาวจันเนาะ สาวจันก็จะอัดคลิปลงไปเรื่อยๆ ชีวิต คุยไปเรื่อยนี่แหละ คุยไม่ คุยมีหัวข้อเรื่องก็คุยไป <laughs> อัดลงทุกวันนี่แหละ ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ อัดคลิป YouTube อะ ได้คุยได้ตอบคอมเมนต์คน โอเค ทำกาแฟมากินเองเด้เนี่ย หิวกาแฟไม่ไปกินกาแฟร้านนู้นละ เปลืองเงินเด้5 กับ 6 เหรียญนะ <laughs> 100 กว่า ทำกาแฟกินเอง ทำกาแฟกินเองแล้ว แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ สาวจันจะติดตรงที่ตัวกระป๋องมันนะ จะไม่ติดตรงฝา ถ้าติดตรงฝานะ เด็กทำฝาร่วงจำมันที่ไม่ได้อีก เออ สามกล่องละ เอาอีกกล่องหนึ่ง ขายดีมาก แกะกล่องนี้เลย โอ้ เทน้ำออกเขาแช่น้ำมา ชื่อว่ามอสซาเรลล่า fresh มอสซาเรลล่า เย่ แช่น้ำมา เอ้ย ที่ไหนก็มีการนินทาแล้วเนาะที่ว่า คนอ่ะเนาะ มีโกรธมีโลภมีหลงหมดทุกคน ไม่ว่าจะประเทศไหน แต่มีน้อยมีมากแค่นั้นอ่ะ โอ้วิกเตอร์ I just thinking about pizza. You fast than me.
Huh?
<laughs> I think you stay in the cooler room. I just thinking pizza, but you fast than me.
Ooh, I got you.
<laughs> You got me.
I got you.
ว่าจะเอาพิซซ่าออกแต่เนี่ยเร็วกว่า ทำหน่อยนี้เร็วกว่า ความรับผิดชอบเขามีค่ะ เขากลับมาอีกนะ หลังจากเขาออกไปอ่ะ เขาออกไปทำงาน เกี่ยวกับพวกช่าง คนนี้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็จะอัดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย <laughs> โอเคค่ะ